กศน.อำเภอท่าตะเกียบ ภูมิใจนำเสนอ Best Practice งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ แบบผสม กศน.อำเภอท่าตะเกียบ มีบทบาทหน้าที่ในการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบ ซึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยแรงงาน ต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่ ทำให้การจัดการเรียนการสอนแบบพบกลุ่ม มีปัญหาในเรื่อง การขาดเรียน การส่งงานของนักศึกษา และส่งผลต่อการเรียนที่มีการทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนและการสอบปลายภาค ทำให้ต้องหาทางแก้ไข เพื่อให้นักศึกษามีความเข้าใจในเนื้อหาการเรียนรู้ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง และในปัจจุบันเป็นช่วงที่เกิดการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการระบาดในวงกว้าง ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงของประชาชนทุกคนต่อการสัมผัสเชื้อโรค และป้องกันไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบต่อสุขภาพ การจัดการเรียนรู้ออนไลน์แบบผสม ในการจัดการเรียนการสอนจึงเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานอกเหนือจากการเรียนแบบพบกลุ่ม รูปแบบของการจัดการเรียนรู้ออนไลน์แบบผสม ของกศน.อำเภอท่าตะเกียบ เน้นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การจัดการเรียนการสอนบน Google for Education การเข้าห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom Google Meet โปรแกรม Zoom เป็นต้น รวมทั้งมีการรวบรวมข้อมูลแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาได้ค้นคว้าผ่าน Google Site อีกด้วย